นี่ครับก็มาชมดอกลำโพง PR เพิ่มสต็อกแล้ววันนี้นะครับ ตอนนี้สต็อกเข้ามา 20 ดอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็ก 25 มิลนะครับ เป็นแม่เหล็ก 25 มิลนะครับไว้ 4 นิ้วสไปเดอร์ 2 ชั้นนะครับ ไว้พันนอกในนะครับ มีสต็อกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ดอกละ 2,800 บาทนะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ นิยมกันเยอะนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับ 40 มิลนะครับ มีสต็อกเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ตัว 3,500 นะครับผมแม่เหล็ก 40 มิลหรือว่าแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับสไปเดอร์ 2 ชั้นเหมือนกันนะครับไว้ 4 นิ้วนะครับ พันนอกในนะครับ เป็นตัวกีบนะครับตัวนี้ และก็25 มิลนะครับ เพิ่มสต็อกเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตัวเป็นๆพามาดูตัวเป็นๆนะครับมีดอกดำนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ดอกใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ก็ว่าได้นะครับ อันนี้ไว้4 1,500 วัตต์นะครับ เป็นดอก PR รุ่นใหม่นะครับผม ดอก 3,500 เหมือนกันนะครับ ทีนี้นี่ตัว 40 มิลนะครับ แม่เหล็ก 2 ชั้น สไปเดอร์พันนอกในนะครับ ไว้4นะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับผม มี2,800นะครับ แม่เหล็ก 25 มิลนะครับ ตัวกีบนะครับโครงสีส้มนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงมือ2นะครับ มีของทาดานะครับ อันนี้ใช้งานนับครั้งได้เลยนะครับผม เป็นของทางร้านเราใช้เองนะครับ แล้วก็ดอก 15 มิลนะครับ RCF นะครับ นี่ดอกมือ2นะครับ ดอกละ 2,000 บาทนะครับตัวเป็นดอก RCF นะครับ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นี่1,000 วัตต์นะครับโครงหล่อนะครับไว้4นะครับ1,000 วัตต์เฮดสุดอยู่ที่ 4,000 วัตต์นะครับไว้4นิ้วนะครับไว้คอ4นิ้ว และก็ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 25 เฮิรตซ์ถึง 1K เฮิรตซ์หรือว่าถึง 10,000 เฮิรตซ์นะครับเดิมนะครับดังใช้งานปกตินะครับ สภาพสวยมากนะครับตัวนี้ปกติมือแรกจะอยู่ประมาณ 2,000 2,800 2,900 นะครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0650945779 นะครับ 0650945779 นะครับร้านสมจัน ซาวด์นะครับผมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าได้นี่ 3,850 บาทนะครับ รับเองนะครับ ใช้งานนับครั้งได้นะครับ ถ้าของใหม่จะอยู่ที่ 4,800 นะครับจะอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้ก็ของใหม่นะครับ ของใหม่โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ